คุณเป็นผู้หญิงของผม ระวังคุณจะเสียทั้งตัวเสียทั้งเวลา ไม่ได้อะไรกลับคืนไปเลย
คุณก็ไม่มีวันห้ามให้ใจของฉันไปรักใครได้หรอก
ฉันเสียใจที่ฉันไม่ได้ห้ามลูกเรื่องของคุณเนี่ยเรื่องตะบลอ
ยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงใช่ไหมคะ
สองสุภาพ แต่งงานกับผมนะ
นี่คุณจะปล่อยฉันเหรอ
สวัสดีค่ะ
บอกกับฉันได้ไหม ว่ามันเป็นความบังเอิญหรือฉันคิดมา ใจฉันเริ่มจะหวั่นไหวกับคำถามที่ยังไม่ได้คำตอบ
บอกความในใจกับฉัน อยากจะรู้ว่าใจเธอคิดเช่นไร หรือเธอคิดจะแกล้งกันเธออยากเห็นน้ำตาของฉันใช่ไหม
อยากจะบอกให้เธอรู้ว่าใจฉันนั้นมันกังวลแค่ไหน ก่อนจะพูดอะไรออกมาอยากจะขอให้เธอสัญญาว่าเธอจะไม่ทำให้ฉันต้องเสียใจ ก็ความรักของเรายังดีใช่ไหม ในความฝันเรายังมีกันใช่ไหม ใจเธอนั้นมันยังไม่ได้เปลี่ยนไป และความรักของเรายังคงเหมือนเดิมอยากจะขอให้เธอได้พูดเช่นนี้บอกกับฉันว่าใจเธอคิดเช่นนี้บอกกับฉันให้ฉันมั่นใจสักที ว่าความรักของเรายังคงเหมือนเดิมใช่หรือเปล่า
ขอมือหน่อยค่ะ
ทำไมเธอช่างใจร้ายเธอรู้ไหมว่าฉันเป็นคนคิดมาก ทำให้ใจฉันวุ่นวายเป็นแบบนี้แล้วใครจะรับผิดชอบ
อยากจะบอกให้เธอรู้ว่าใจฉันนั้นมันกังวลแค่ไหน ก่อนจะพูดอะไรออกมาอยากจะขอให้เธอสัญญาว่าเธอจะไม่ทำให้ฉันต้องร้อง
ร้องพร้อมกันค่ะ
ก็ความรักของเรายังดีใช่ไหม
ขอเสียงหน่อยแล้ว
ในความฝันเรายังมีกันใช่ไหม ใจเธอนั้นมันยังไม่ได้เปลี่ยนไป และความรักของเรายังคงเหมือนเดิมอยากจะขอให้เธอได้พูดเช่นนี้บอกกับฉันว่าใจเธอคิดเช่นนี้ บอกกับฉันให้ฉัน ใจสักที ว่าความรักของเรายังคงเหมือนเดิมใช่หรือเปล่า
อ่ะขอเสียงชาวเจ็ดสีคอนเสิร์ตหน่อยแล้ว สุดยอดมากๆวู้
ค่ะเดี๋ยวต่อไปนะคะ เดี๋ยวขอพบกับพี่ชายของเราเลยค่ะ สุดหล่อด้วยใครคะ
ใช่ค่ะ คุณปัตวีของทุกคนเลยค่ะขอเชิญขอเสียงปรบมือให้พี่ตุ้ยค่ะ
อยากจะลืมความแค้น ที่แสนทุรนทุราย อยากตัดใจ ให้ลืมทุกสิ่ง ภาพเดิมๆตามหลอน เผาใจในชีวิตจริง ที่จะทิ้ง ไว้ให้ ฉัน เกลียดใจที่ไปรักเธอ เกลียดคนที่ทำร้ายใจกัน อยากลืมเรื่องราวที่ฉันเคยเจ็บอยู่ในใจ อยากทำให้เธอได้รู้ ความปวดร้าวมันเป็นเช่นไร ต้องทน นานเท่าไรมัน จะลบเลือน ร่องรอยแผล บาดลึก ฝังลงตรงกลางหัวใจ แต่ทำไม ยังห่วงหาเกลียดใจที่ไปรักเธอ เกลียดคนที่ทำร้ายใจกันอยากลืมเรื่องราวที่ฉันเคยเจ็บอยู่ในใจ อยากทำให้เธอได้รู้ ความปวดร้าวมันเป็นเช่นไร ต้องทน นานเท่าไรมัน จะลบเลือน โอ้ เกลียดใจที่ไปรักเธอ เกลียดคนที่ทำร้ายใจกันอยากลืมเรื่องราวที่ฉันเคยเจ็บอยู่ในใจ อยากทำให้เธอได้รู้ ความปวดร้าวมันเป็นเช่นไร ต้องทนนานเท่าไรมันจะลบเลือน
ตกลงเกลียดเกลียดหรือรัก
รักค่ะ
นะตามนั้นขอบคุณมากครับ
ไม่อยากเข้าไปขัดเลยอะ ไม่อยากเดินเข้าไปเลยอะ อ่ะคุณสมสุภางไปไหนแล้วคะ คุณหายไปไหนแล้วอ่ะขอเสียงดังๆอีกทีให้กับไม่สิ้นไร้ไฟสวาทด้วยค่
เชิญครับเชิญ
มาทวงคู่มั่นค่ะ
ะ
มาทวงคู่มั่น
อ่ะเอาคนนู้นไปก่อนให้
เอาคนนี้ยังว่างอยู่เหรอคะ
โอ้ต้องบอกว่าเรื่องนี้นะคะ กระแสเขาแรงจริงๆ ตั้งแต่ละครยังไม่ลง on air เลยใช่ไหมคะพี่ตุ้ย
ก็มีคนพูดถึงเยอะเหมือนกันครับ
ใช่ไหมคะ
ครับ
ติ่งกระโจมใช่ไหมติ่งกระโจมเขาตามมาเป็นติ่งสวาทใช่ไหมคะได้ข่าว
นะมาเยอะเหมือนกัน
ต่อเนื่องกันมาเลย
มาเยอะเลยนะคะ
แต่เรื่องนี้ character ก็ต้องเปลี่ยนกันไปเยอะพอสมควรเลยนะ แต่ละท่านเนี่ยคือมีความยากง่ายยังไงครับ เรื่องนี้ character แต่ละคน
เออสำหรับขวัญนี่ยากมากค่ะ เพราะว่าอย่างขวัญเล่นเป็นชิชบาพัฒนาการตัวละครของเขาจะค่อนข้างอยู่ในเลเวลสูงมากแบบ peak เลยอะค่ะ เพราะฉะนั้นเราก็พยายามจะไล่ระดับให้ตั้งแต่เขายังอยู่เป็นเด็กสาวมันยังมีความสดใสอยู่จนกระทั่งเริ่มคุณพ่อเสีย เริ่มการสูญเสียแล้ว
ค่ะ
แล้วก็ไล่ระดับจนถึงขั้นติดลบของลูกผู้หญิงคนหนึ่งที่ทำใจไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม นะคะ
ของพี่ตุ้ยเหรอครับผมเรื่องนี้ร้ายมากเลยนะผู้ชายคนนี้
ก็ ต้องเรียกว่าพลิก character เลยนะครับ
พี่ตุ้ยเล่นง่ายนะคะ
ร้ายเลยอ่ะร้ายเลยอ่ะ
น่ากลัว
พี่ตุ้ยเล่นง่ายเล่นง่าย
เหรอ
ในเรื่อง love scene ตลอดเล่นง่าย
ไม่ใช่อะ ยากครับจริงๆยากนะครับ อ๋อชอบ love scene แหละฮะ จริงแล้ว
คือถึงขนาดมีแท็กว่าภรรยาลับของปัทวีนี่เขาคงชอบจริงๆแหละค่ะพี่
จริงๆแล้ว ภรรยารับเลยกันเลยทีเดียว
คือ love scene นี่ทั้งสองคนเลยนะ
นะคะ
ผู้หญิงทั้งสองคนนี่ต้อง love scene กับพี่ตุ้ยเยอะมากเลย
ครับ
มีเขินมีอุปสรรคอะไรกันไหมเอ่ย
ค่ะ เออ
คืองานนี้กำไรของเราเนาะ
โอ้โห
ฮะ <laughs> ยังไงเนี่ย
เอ้ยเหรอกำไรใครกันแน่เอาโถเอ้ย
คือเราคิดเป็นแนวกำไรขาดทุนเหมือนกันนะ
ค่ะ
อ่า
แล้วฝ้ายเล่าบรรยากาศเห็นบอกว่านอกจากจะมีอ่ามี love scene มีฉากเข้มข้นมีไปถ่ายที่ฝรั่งเศสกันด้วยใช่ไหมคะ
ใช
ใช่ครับไป่ถ่ายที่
ใช่
บรรยากาศเป็นไงบ้างคะที่นั่นการถ่ายทำ
ปารีสใช่ครับ ก็สนุกสนานมากนะครับจริงๆแล้วต้องบอกว่าโชคโชคดีที่อากาศเป็นใจพอดีนะ
เหมือนไปเที่ยว
ค่ะ
ครับแล้วก็สถานที่ต่างๆเราก็เก็บซีนสวยๆมาได้เยอะนะฮะ
ใช่ค่ะ
อืม
ครับ
ทำงานไม่เหนื่อยค่ะ
ฮะ
เราเหมือนกับไปเที่ยวกันค่ะ
อ่าฮะเหมือนไป fashion week กันแต่ละคนดิฉันเห็นแต่งตัวกันเต็มมากเลยอะเรื่องเนี้ย
แล้วคือเราไม่ต้องเราไม่ต้องซีเรียสกับเรื่องชุดนะคะ เพราะว่าเรามีพี่เก๋ที่เป็นสไตลิสต์เขาคอย create ให้เราอยู่แล้วเราก็เตรียมแต่เงินไปอย่างเดียวว่า
อ๋อ
เอ๊ะวันนี้จะช็อปอะไรดีนะก็ถือบทอะไรอย่างเงี้ยพอเราตั้งใจในการทำงานมากค่ะ
<laughs>
เพราะว่าเราต้องการจะพูดบทเร็วๆแล้ว
ใช่
ไปช้อปปิ้ง
ปิ๊บ ไป
เออ
ใช่
ต่อค่ะ
เขาวางแผนกันมาดีนะคะ
รวดเร็วยิ่งกว่า แต่คือสาวๆเขาบอกว่าพี่ตุ้ยเวลาอยู่ในกองจะชอบเป็นแบบดีเจประจำกองนะครับ
ใช่ค่ะ
โอ้ก็ในซีนมันเครียดแล้วครับ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
นะครับ พอคัดปุ๊บก็อยากจะทำอะไรให้มันหลุดหลุดหลุดบ้างอ่า
ค่ะ
ค่ะ
สบายใจ
มีทุกแนวนะคะ
นะฮะ
ใช่
แนวตั้ง
ตั้งแต่ลูกทุ่งยันเพลงตืดๆเปิดหมดเลย
อ๋อมีหมดเลยเหรอคะนี่และอันเนี้ย
ใช่ค่ะแล้วก็ยุคนี้จนยุคนู้นนู้นนู้นเลยอ่ะ
เออเออเออ
ยุคเก่ายุคใหม่มีหมด
นี่ อันนี้นี่คือเป็นดีเจแต่ให้บอกสองสาวที่ชอบทำอะไรคะอยู่ในกอง เซลฟี่
กิน
นี่เซลฟี่ตลอดนะฮะ
โอ้ขวัญติดกล้องถ่ายรูปมาก
อ๋อ
ค่ะถ่ายรูปตลอด แต่ก็ถ้าถ้าหน้าขนาดนี้ก็น่าจะถ่ายอยู่นะคะ สวยขนาดนี้
เออสวยก็ถ่ายไปเถอะคนก็อยากเห็น
ค่ะ ใช่
นะคะ แล้วยังไงคะ เปิดเรื่องมาเข้มข้นขนาดนี้ แล้วในช่วงต่อจากนี้ไปมันจะไปในทิศทางไหนก็ดีคะเรื่องนี้
โอ้เปิดเปิดเรื่องเข้มข้นแล้วนะครับ ต่อไปยิ่งเข้มข้นหนักก็ไปอีกครับ
ค่ะ
ทุกอย่างจะกดดันขึ้นเรื่อยๆนะครับ
ใช่ค่ะคือความโหดร้ายที่ปัทวีมอบให้ชิชบาเนี่ยขวัญจะบอกว่านี้เป็นแค่จุดเริ่มต้นนะคะ
ค่ะ อ่าฮะ
ยัดเยียดยัดเยียด
ยัดเยียดเลยนะ
ใช่แล้วก็สมสุพางคือเขาก็ไม่ได้ดีอย่างนั้นนะ
ค่ะ เออเออเออ
อะไร
เขาไม่เห็น
เอาอย่างนี้
ไม่เห็นจะเป็นต้องสงสารโสมเลย
ฮะ เอาอย่างนี้เลย ฝากเลยแล้วกันสำหรับไม่สิ้นไร้ไฟสวาทค่ะ
ครับก็สำหรับเรื่องนี้นะครับผมเชื่อว่าน่าจะถูกใจนะครับแฟนละครช่องเจ็ดสีหลายๆคนนะครับความดูเด็ดเผ็ดมันความแซ่บเวอร์แล้วก็การแสดงของน้องๆทุกคนนี่ต้องบอกว่าสุดๆจริงๆครับ
ค่ะ อืม นะคะอ่ะติดตามชมได้วันไหนคะพี่ฝ้ายค่ะ
ค่ะก็ติดตามชมได้วันจันทร์อังคารนะคะ ไม่อยากให้พลาดสักตอนเพราะว่า
ค่ะ
มันเข้มข้นจริงๆนะคะ แล้วก็ทุกคนเนี่ยเชื่อว่าดูไปฟินไป ยังมีความฟินให้ดูอีกเยอะนะคะ ยังไงอย่าอย่าพลาดกันแล้วกันนะคะ
ค่ะ นะคะอ่ายี่สิบนาฬิกายี่สิบนาทีนั่นเองนะคะ
โอเคติดตามแน่นอน
ขอบคุณมากๆทั้งสามท่านเลยนะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
คะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ค่ะ
รวมทั้งขอบคุณนักแสดงอีกสองเรื่องที่มามอบความสุขในเจ็ดสีคอนเสิร์ตพิเศษรวมเด็ดละครเจ็ดสีในวันนี้ด้วยนะครับ
อ่า ค่ะ นะคะ ซึ่งก็คือเรื่องบุษบาท่าเรือของพี่น้ำด้วย แล้วก็แหวนสวาทนั่นเองนะคะ ซึ่งก็ตอนนี้เป็นช่วงสุดท้ายแล้วนะคะ ยังไงแล้วสำหรับเจ็ดสีคอนเสิร์ตเองเชเองก็คงต้องขอเป็นตัวแทนด้วยนะคะ ในการกล่าวคำขอบคุณนะคะในตลอด ยี่สิบเก้า ปีที่ผ่านมาสำหรับรายการนี้นะคะ ขอบคุณที่ยังเฝ้าชมอยู่ทางหน้าจอ แล้วก็ยังตามไปให้กำลังใจกันทุกๆที่อย่างนี้นะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ
ขอบคุณนะครับผม
ขอบคุณครับ
แล้วก็ทุกๆคนนะครับเตรียมตัวพบกับเจ็ดสีคอนเสิร์ต on tour นะครับที่จะไปมอบความสุขให้กับคุณผู้ชมแบบใกล้ชิดได้สัมผัสศิลปินที่คุณชื่นชอบกันแบบติดขอบเวทีกันเลยนะครับจะประเดิมที่แรกนะครับในวันที่
นะคะ
ยี่สิบห้า เมษายนนี้ที่ลานหน้าห้างบ้านแอนบิยอนนะครับเตรียมพบความสุขแบบจัดเต็มถึงอารมณ์ถึงใจแน่นอนนะครับ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ ซึ่งช่องเจ็ดสีของเรายังมีกิจกรรมบันเทิงให้แฟนๆได้มาใกล้ชิดกับนักแสดงคนโปรดนะคะ ที่เดอะไนน์พระรามเก้ากันแห่งนี้เหมือนเคย ติดตามนะคะข่าวสารได้ทางช่องเจ็ดสีนั่นเองนะคะ แต่วันนี้น่ารักมากนิดนึงเห็นถือกระดาษอะไรกันอยู่ในมือคะ โอ้นี่เขาทำมาให้นะพี่น้ำ
โอ้ขอบคุณมากขอบคุณมากครับ
ด้วยรักและผูกพันนะคะเจ็ดสีคอนเสิร์ตแล้วก็เชียร์กับพี่น้ำด้วยขอบคุณนะคะ
ขอบคุณมาก ครับวันนี้เวลาของเราสองคนหมดลงแล้วนะครับพบกันครั้งหน้าที่จังหวัดขอนแก่นนะครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับ